กันกันตถาวร อวดจดหมาย พลอย อัยดา เขียนให้หลังต้องอยู่ห่างกัน อีกหนึ่งคู่รักที่อบอุ่นและอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาสำหรับพิธีกรมากความสามารถอย่างหนุ่ม กัน กันตถาวร และภรรยา พลอย อัยดาศรีมูลตรี ที่ตอนนี้มีทายาทตัวน้อยๆด้วยกันสองคนแล้วคือ น้องพร้อม และน้องพราว ที่มักจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดมีเหตุให้หนุ่ม กัน ต้องห่างกับครอบครัวชั่วคราว เพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศหลายวันเลยได้เห็นความน่ารักที่คุณภรรยาทำให้คุณสามีนั้นก็คือการเขียนจดหง อ้ายนั่นเอง เรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆ โดยเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม หกหก กัน ได้อวดจดหมายที่คุณภรรยาสุดที่รักเขียนให้ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ที่เขียนข้อความสุดซึ้งว่า นานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่เคยแยกกัน ห่างไกลกันขนาดนี้นับนับดูน่าจะสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่คบกันมาจนแต่งงานกันรวมๆแล้วก็เข้าปีที่สิบห้าแล้วเนอะรู้ว่าบีต้องไปทำงาน แต่ก็แอบใจหายอดคิดถึงไม่ได้ไม่มีพลอยและลูกไปด้วยบีดูแลตัวเองดีๆนะ กินข้าวกินน้ำด้วย อย่ามัวแต่ถ่ายงานและก็กินแค่กาแฟไปทำงานไปเที่ยวหาเวลานั่งชิลๆพักผ่อนด้วย บีทำงานหนักไม่ค่อยได้พักถือว่าไปครั้งนี้หาเวลาพักด้วยละกันนะ ครั้งหน้าไม่เอาแล้ว ต่อไปไปไหนด้วยกันไม่แยกกันแล้วนะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงพลอยกับลูกๆบีโทรมาเฟซไทม์มาได้ตลอดตลอดเลยนะพลอยจะดูแลทุกๆคนให้ดีที่สุดไม่ต้องห่วงนะแล้วเจอกันวันที่บีกลับมา จะไปรอรับนะคะรักและเป็นห่วงเสมอ Love you to the moon and back นอกจากนี้หนุ่ม กัน ได้ระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่า I miss you I miss our Barbie เขียนจดหมายให้เป็นวัยรุ่นยุค เก้าสิบ เลย รักพลอยทุกวันนะครับ คิดถึงจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพลอยเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพร้อมเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพราวเอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันเอง